บอกลาโซลาร์เซลล์ที่ให้วัตต์ปลอมแบตเตอรี่ปลอมนะครับ หากต้องการได้วัตต์แท้แบตเตอรี่แท้ต้องแบรนด์ modisolar นะครับผม วันนี้มานำเสนอสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นนี้บอกเลยว่าแสงสว่างพุ่งไกลแสงเข้มๆนะครับ กับรุ่น MD PT01 แสงสีขาว ในคลิปนี้เป็นตัวขนาด 200 วัตต์นะครับผมแบตเตอรี่ 20,000 มิลลิแอมป์ค่าความสว่างสูงถึง 2,000 ลูเมนเลย สว่างเข้มสว่างกว้าง สว่างค้างทั้งคืนนะครับผม ต่อด้วยแสงสีเหลืองมาใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 20,000 ค่าความสว่าง 2,000 ลูเมนเช่นกัน ขนาด 200 วัตต์ แสงสว่างนวลตา แสงสว่างเข้มๆนะครับ ชอบแสงไหนเลือกได้ตามชอบนะครับผม แสงขาวเน้นความสว่าง แสงเหลืองเน้นการประดับตกแต่งนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ สว่างค้างถึงเช้าทั้งคู่เลย รับประกัน 1 ปี มีปัญหาจากการใช้งาน เปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้า ไม่ถึงเช้า คุณพี่ส่งมาเปลี่ยนเอาตัวใหม่ได้เลย ส่องสว่างบริเวณหน้าบ้าน หลังบ้าน ทางเดินถนน หน้าฟาร์ม ทางไปไร่ไปนาไปสวน ไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาทนะครับผม ลิงก์สินค้าอยู่ใต้คลิปครับ